สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงโปรแกรม RTAP กันนะคะ ซึ่งเป็นโปรแกรมในการวิเคราะห์คุณภาพเครื่องมือค่ะ เราไปดูกันเลยว่าโปรแกรม RTAP สามารถทำอะไรได้บ้าง หนึ่ง ค่ะ หาค่า ไอ โอ ซี ที่เก็บข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญ สอง วิเคราะห์คุณภาพของข้อสอบปรนัยและข้อสอบอัตนัยนะคะ สามารถหาได้ทั้งค่าความยาก ค่าอำนาจจำแนก และค่าความเชื่อมั่นค่ะ และ สาม วิเคราะห์คุณภาพของแบบสอบถาม หาได้ทั้งค่าอำนาจจำแนกและค่าความเชื่อมั่นค่ะ ในกรณีของเราจะเป็นการหาค่า ไอ โอ ซี ของแบบสอบถามนะคะ เริ่มแรกค่ะ เราคลิกไปที่เมนูที่หนึ่งนะคะ หาค่า ไอ โอ ซี ค่ะ ระบบจะทำการเด้งไปที่หน้าต่างตั้งค่าข้อมูลนะคะ เราจะต้องกรอกทั้งหมด สาม ช่องค่ะ คือชื่อแบบประเมิน จำนวนผู้ประเมิน และจำนวนข้อสอบนะคะ เราไปดูที่ชื่อประเมินค่ะ ให้เราตั้งชื่อเลยนะคะ เมื่อเราตั้งชื่อแบบประเมินแล้วนะคะ ให้กรอกจำนวนผู้ประเมินค่ะ หรือว่าผู้เชี่ยวชาญที่เราให้ประเมินนะคะ ในที่นี้มี สาม คนค่ะ และจำนวนข้อสอบหรือข้อคำถามของเรานะคะ ในที่นี้ทั้งหมด ยี่สิบ ข้อคำถามค่ะ หลังจากนั้นให้เรากดบันทึกที่ปุ่มสีเขียวค่ะ ระบบจะทำการเด้งไปหน้าที่สอง คือการบันทึกข้อมูลนะคะ ในการนำข้อมูลเข้ามา สามารถทำได้ สอง วิธีหลักๆ ค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ คือ import งานเข้ามาเลย ส่วนวิธีที่สองค่ะ ก็คือการพิมพ์ลงไปนะคะ หรือว่า copy แล้ววางค่ะ ในที่นี้นะคะ เราจะใช้วิธีการ import ข้อมูลค่ะ ให้กดไปที่ import data นะคะ และทำการเลือกไฟล์ที่เราต้องการ import ค่ะ หลังจากนั้นกด Open ค่ะ เราจะทำการกรอกข้อมูลของเราลงไปในตารางโดยอัตโนมัตินะคะ หลังจากนั้นเลื่อนมาด้านล่างสุดค่ะ แล้วคลิกที่ปุ่มวิเคราะห์แบบประเมินที่มุมด้านล่างขวาค่ะ ระบบจะทำการเด้งไปที่หน้าที่สามนะคะ การวิเคราะห์แบบประเมิน จะแสดงผลการวิเคราะห์แบบประเมินค่ะ วิเคราะห์ผลการหาค่า ไอ โอ ซี ของข้อคำถามแต่ละข้อนะคะ จะแสดงผลดังนี้เลยค่ะ ว่าข้อไหนใช้ได้และข้อไหนใช้ไม่ได้นะคะ ในที่นี้คือข้อคำถามทั้ง ยี่สิบ ข้อสามารถใช้ได้ทั้งหมดค่ะ เราจะกดไปที่สรุปผลการวิเคราะห์แบบประเมินด้านมุมด้านล่างขวานะคะ ระบบจะทำการเด้งไปหน้าที่สี่ค่ะ เป็นการสรุปผลการวิเคราะห์แบบประเมินนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าทั้ง ยี่สิบ ข้อสามารถใช้ได้ค่ะ เราสามารถทำการ Export สรุปผลการวิเคราะห์ได้ด้วยนะคะ ทำการกดไปที่ปุ่ม Export ค่ะ ระบบจะทำการดาวน์โหลดนะคะ ไฟล์ออกมาเป็นไฟล์ Doc หรือว่าไฟล์ Word ลงไปในเครื่องเราเลยค่ะ หน้าตาของผลการวิเคราะห์นะคะ ก็จะเป็นดังนี้เลยค่ะ เมื่อเราทำการหาค่า ไอ โอ ซี เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะไปทำการหาค่าอำนาจจำแนกและค่าความเชื่อมั่นของแบบสอบถามต่อค่ะ ในส่วนของการหาค่าอำนาจจำแนกและค่าความเชื่อมั่นของแบบสอบถามนะคะ ให้เรากลับไปที่หน้าเมนู RTAP อีกครั้งค่ะ แล้วเลือกเมนูที่สี่นะคะ ในการวิเคราะห์คุณภาพแบบสอบถามค่ะ ระบบนะคะจะทำการเด้งไปที่หน้าต่างที่หนึ่งค่ะ การตั้งค่าข้อมูลนะคะ จะมีทั้งหมด สาม ช่องให้เรากรอกค่ะ ในที่นี้นะคะเราก็จะกรอกชื่อแบบสอบถามค่ะจำนวนของข้อคำถามแล้วก็จำนวนผู้ตอบนะคะ เราจะตั้งชื่อว่าแบบประเมินพฤติกรรมนะคะ ส่วนจำนวนข้อคำถามของเรานะคะ จากการหาค่า ไอ โอ ซี เมื่อสักครู่ มีทั้งหมด ยี่สิบ ข้อคำถาม และสามารถใช้ได้ทั้ง ยี่สิบ ข้อคำถามค่ะ ก่อนที่เราจะหาค่าอำนาจจำแนกและค่าความเชื่อมั่นนะคะ เราจะต้องทำการนำข้อคำถามเหล่านี้นะคะ ไปเก็บข้อมูลกับกลุ่มตัวอย่างมาก่อน ในที่นี้เราทำการเก็บข้อมูลแล้วเรียบร้อยนะคะจำนวนผู้ตอบหรือว่ากลุ่มตัวอย่างของเรามีทั้งหมด ยี่สิบหก คนค่ะ เราก็ทำการกรอกลงไปนะคะ แล้วก็กดปุ่มบันทึกสีเขียวด้านขวามือเลยค่ะ ระบบจะทำการเด้งไปหน้าที่ สอง การนำเข้าข้อมูลนะคะ จะมีวิธีการนำเข้าข้อมูล สอง วิธีเช่นเดียวกันกับการหาค่า ไอ โอ ซี เลยค่ะ วิธีแรกนะคะก็คือการ import ข้อมูลเข้ามา วิธีที่ สอง ก็คือ พิมพ์ลงไปในตารางหรือว่า copy แล้ววางค่ะ ในที่นี้นะคะเราใช้วิธีการ import ข้อมูลค่ะ กดไปที่ปุ่ม import data ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการ import เข้ามาค่ะ และกด Open ค่ะ ระบบจะทำการดึงข้อมูลทั้งหมดลงไปในตารางของเรานะคะ แล้วเราก็กดไปที่วิเคราะห์หาค่าอำนาจจำแนกปุ่มสีน้ำเงินด้านบนตารางค่ะ ระบบจะทำการเด้งไปที่หน้าที่ สาม นะคะ แล้วก็จะแสดงผลการวิเคราะห์การหาค่าอำนาจจำแนกค่ะ ว่าข้อคำถามใดบ้างที่ผ่านเกณฑ์และข้อคำถามใดบ้างที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ หลังจากนั้นเราจะนำผลที่ได้นะคะ ไปหาค่าความเชื่อมั่นต่อ โดยการนำข้อคำถามที่ผ่านเกณฑ์ ไปหาค่าความเชื่อมั่นค่ะ เราจะทำการติ๊กที่ช่องสี่เหลี่ยมด้านขวามือนะคะ ให้เป็นเครื่องหมายถูกในข้อคำถามที่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเลื่อนมาด้านล่างสุดแล้วคลิกที่วิเคราะห์หาค่าความเชื่อมั่นค่ะ ระบบจะทำการเด้งไปหน้าที่ สี่ นะคะ และจะแสดงผลการวิเคราะห์ค่าความเชื่อมั่นของแบบสอบถามของเราค่ะ ว่าข้อคำถามที่ผ่านเกณฑ์เมื่อสักครู่นะคะ ทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อนั้นสามารถมีค่าความเชื่อมั่นเท่ากับเท่าไหร่ค่ะ ในที่นี้นะคะ ข้อคำถามทั้ง สิบเอ็ด ข้อที่ผ่านเกณฑ์เมื่อสักครู่ มีค่าความเชื่อมั่นทั้งหมด ศูนย์จุดแปดหนึ่งหนึ่ง ค่ะ ถือว่าผ่านเกณฑ์นั่นเองนะคะ และเราสามารถ Export สรุปผลการวิเคราะห์ได้ที่ปุ่มด้านล่างขวามือเช่นเดิมค่ะ เมื่อเรากดปุ่ม Export นะคะ ระบบจะทำการดาวน์โหลดลงไปในเครื่องค่ะ และนี่คือผลการวิเคราะห์การหาค่าอำนาจจำแนกนะคะ แล้วก็ผลหาค่าความเชื่อมั่นนั่นเองค่ะ จากการหาค่าอำนาจจำแนกพบว่ามีข้อคำถามที่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมด สิบเอ็ด ข้อจาก ยี่สิบ ข้อคำถาม และเราได้นำ สิบเอ็ด ข้อที่ผ่านเกณฑ์นั้นไปหาค่าความเชื่อมั่น ผลออกมาได้ค่าสัมประสิทธิ์อัลฟาเท่ากับ ศูนย์จุดแปดหนึ่งหนึ่ง ค่ะ ถือว่าผ่านเกณฑ์ทั้งหมดค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการหาค่า ไอ โอ ซี และการหาค่าอำนาจจำแนกรวมไปถึงการหาค่าความเชื่อมั่นของแบบสอบถามในโปรแกรม RTAP นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ